đi đâu cú mà dậy thua mà mò mò câu ấy cú anh cho là sĩ cú râu này mò có xà mò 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 hồ mò chà tư rong tàn rò rò tới cú rồi mò trâu tê quà chia tỏ chia lấy đi cú nó tàn nó mà không biết nó à cú đi đâu sĩ mà chỉ cho trên nó ở trong đó đây.

ngô vê tốt tùng tên là nát chồng con lô gó sanh chị tốt tê tê thôi

ักของไว้นี่ไหนจะา่อยานี่อย่างนี้นี่อย่างนี้อยง้องนงนี่อี้ย่ง่อาย่องอ Oh, di tu lho 哎哟，帅帅有嘞！有打呃，来嘞！呃，台湾、呃、哦。 ก็เลก็ุ่มหมอแฮเอ๊ะถ่ายก็ลุ่มก่อนนะถ้าก็หายในไอยก็ตัอก็เที่ยวเออถ้าปอมเดี๋ยวก็ถ่ายซ่ทำเบลู

nếu nói ở lúc nhà tôi thì tết cho để chết tết luôn á nếu có tôi là chế nè lúc thì sẽ sửa เดี๋ยวน้องจุต้องยังไม่สอค่าต่อหนองคายนะเองต่หนองคายมาอยู่โตเกียวแล้วหลวงพ่อจะพูดโตเกียพระจะเชื่อชื่นอ๋อป่าลยเนี่ยทิ้งขอเขาอยู่ติงขอเสร็จเดินได้แต่เขาไม่เดินอู้ตู้ทิงขอนู้ประเทศเรานี่ อย่มองลับจมูกเลยน้วไม่ถ่ายรูปะ ไม่จดจดสักเกิอมาไม่ตกเกอหมดเลยที่เธอไม่ได้เศ้าตัวอย่างเล ตก็เดีนยวคือคกุ้จิกรมมฉางที่เชื่อได้หุ้นวุ้ข,ขอนั่นตั้งจีงมอกาวยังมาอยู่ชาวเดนเดนเดนปัญหายุ่งยากอยู่บ้านเฉยๆดีกว่ามองใายที่เชอมาเย,ยอะชาวาสปอร์้เยอะให้ข้อมูลต่างๆเนี่ย

哎呦，哎<我>、欸，不窝着了。

ये पांचले को मारो हां किया दम सो सो 3 เป็นหมูตลาดนัดเป็นหมูตลาดจังหวัดบุกแก้วเลยประเทศลาใส่บุกแก้วเลยโอ้ยเชียวของประเทศไทยเท่านั้นเลย โอ้ไม่ไปจกเกูมองแตัวจะตัวมมั้ว่าจยอ่าออยังจะยังเออยัอะตัอก็งั้นก็ทองดูนี่อีกแล้วปีเชลสอหาันสอห้าพัเงินไทยเงินไทยอ่เงินไทยสามสิบบาท

Mẹ lại đi mà là đi mình là đó đâu ô tê lùi ô vẫn em bà lão mê <laughs> โอ้ยไปน้องหมอต่อาตัวเต๋อนั่รู้ละงาน ร้ลอแต่เขาผผา,อาอองงบอต,ตอขงง้าวอยู่นาชตงอยู่ภา้าเงนหมดตี่โตนงเลเนอกินประเทศเลาวนะกินข้าวตลา,าดลาว Mình dùng nhỏ lý Ô, ta sẽ nó à, bây Nhau hủ à, dòng, à bọc một kéo đó, sẽ một kéo đó Bây nó lăng tôi hẳn đó à, có

nó căng hầu khổ để đâu có xe tới cho lọt trời lũ lắng à hại mua à, mua ở à, thằng phổi rất sâu cũng oh, táo ô tới lọt chùa ta bảo mình nó có chưa vàng mình là hello cho tao cho

กินอ๋กินกินินงไกินเหมือนเม็ดทัวเหรอกินเม็ดอ๋อกินไม่เอาอขายยังไงเนี่อันนี้หมากินของขายยังไงมาห้าพัาพันสิบบาทสิบบาทอ๋อสิบาทเนี่ยห้าพันไปได้บ่ห้าพันห้าพันกิจสิบบาทจนจงจ๋กัน ตัวนี้เม็ดอ่อนๆตัวนี้เม็ดอ่อนตัวนี้เม็ดแข็งตัวนี้เอาองค์เหรอเออตัวนี้เม็ดอ่อนเจ๋งจังจอง์ห์ละอ่อนเนี่ยไปปูได้ไหมไม่ได้ไม่ได้เหรอยังไม่แก่แก่แบบเนี้ยเอาไปปูได้โอ้ย่างไงเอาไปปูได้แต่อย่างนี้ยังไม่ได้เนาะ บมาเห็น้ปปปไป ตังใหญ่มีสี่พันกีดลบอกสี่พันกีนี่ถกใช่ไหมห้าพันกีโลว่าฮะเจ้า โอ้ี่กิโล,ปลเปาแสนงูนี่ 400, 000, 000สี่ร้อยพันหมื่นเสนก็สี่แสกะอันนี้รถหนึ่งหกบาทจ้วสี่แสนจัดโอ้สี่หมื่นสจัดรถหนึ่งสี่หมื่นหกสิบาท้าเออเอามากิโลกิโลนัน กสิบาทบ่แต่สี่หมื่นจักอ้าากิโลสี่หมื่นต้หกสิบาทอ่ากิโลหนึซื้อหนึ่งกิโลเออกิโลหนกิโลกิโลหนี่หันจักะหันจักกิโลหนงหนกิโลหนึ่งกิโลน่าจะไปเพียบคือลตลิกจิวที่ลยาว่ ราแมงยกิโลตลาดรอดตัวไปเปใช่ร้านขายเสื้อผ้าม่ไหร เกี๊สีนเกกมินเอาวพซาในสีสันโอ้โอ้ต่หูนี่โอ้น่าตหูอหูหออืมห้ามหง

Ủa, bên nhau hút ta là sợ tích em blah đó tên lạo tít đỏ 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 tít tít đỏ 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 ลยสวยแต่ไม่ค่าราคาจะไม่สวยไหมในลิงใช่ไหมราคาจะไม่สวยนะเออทำแบบจังหน้างี้ฮะกรได้ไหกะได้ไห ก็ห้าสิเงินท้ายเท่าไหร่สามร้อยสามแสนแสนหนึ่งร้อยหาสิบหกร้อยหกร้อยหกร้อยอย่างนนะเออหกรว่าหูสาแนบาทเนี่ยเแค่หกร้อยอ่ะหมร้อมุนยังให้เราเขานึ่อ่ทำไมเอาอะเอาไปซื้อซสยแค่หกร้อยอ่ะหร้อชอบไม่ชอบอ่ะชอบไหม อบอก็ซื้อทำไมชอบก็ไม่ได้โอ้นี่เขาเย็นมึน้งเหรอเป็นกระปูไม่ใช่หรอยังไม่เย็นยังไม่เย็นโอ้ทำทำ่าท่าทำไมเป็นต่อเป็นต่ออย่างนี้เป็นตีนต่ออ๋ออ่ไปไปจีเซ่ทำไมซื้อก็ไม่รู้เสียเวลาเขา